เวลา แปดนาฬิกาสิบสามนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณปลูกต้นไม้เหมืองผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทรงปลูกต้นไม้วงเข็มอาทิต้นมะขังแดงต้นแข้งกวางต้นพุดป่า จากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตากหรือโครงการผาแดงจากหน่วยงานต่างๆอาทิคณะทำงานประสานงานและดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ดำเนินงานตามแผนแม่บทระยะ ห้า ปีคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ยุทธศาสตร์ที่ห้า การบริหารจัดการและการมีการต่อเนื่อง โดยตลอดการบริหาร
อาทิการจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์ปัจจุบันอาคารกระจกอยู่ระหว่างการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
คณะกรรมการ และระยะ ห้าปี พศสองพันห้าร้อย
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวบรวมขยายพันธุ์และอนุรักษ์พันธุกรรมกล้วยไม้ในพื้นที่โดยฝึกอบรมเยาวชนเพื่อการอนุรักษ์ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงปัจจุบันห้าหลักสูตรสิบสองรุ่นหกร้อยสามสิบ
สำคัญเช่นน้ำพุสัตว์ การละสัตว์ร้อยเจ็ดสิบห้าชนิด และพืชล้มลุกจำนวนสามสิบแปดสกุลครับสวนพฤกษศาสตร์ผาแดงในอนาคต
คน
ปัจจุบันอาคารได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
และปีนี้จะอบรมอีกสี่รุ่น นอกจากนี้ได้รวบรวมกล้วยไม้ป่า แปดสิบแปด สกุล สามร้อยเจ็ดสิบห้า ชนิด และพืชล้มลุก สามสิบแปด สกุล เก้าสิบชนิด
น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
กรมชลประทานมีแผนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เตาขนาดกลางเพิ่มหนึ่งแห่งความจุเจ็ดล้านสี่แสน
หนึ่งหมื่นลูกบาศก์เมตรต่อปี ใช้น้ำของพืช
ลูกบาศก์เมตรปัจจุบันอยู่ระหว่างศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม
แปลงต่อปี ในระยะเวลาที่ผ่านมา
คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใช้เวลาประมาณ
กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้าง
สาม ปี
ห้าร้อยห้าสิบเก้า
นอกจากจะเกิดประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคแล้ว ยังเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่โครงการในระยะต่อไป
และน้ำฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมพบว่า เราวิจารณ์ได้ประกอบกับมีร่มเงาส่งผลต่อการเจริญเติบโตของแฝก
กรมพัฒนาที่ดินฟื้นฟูดินในพื้นที่ที่เคยเป็นเหมืองแร่สังกะสีด้วยการปลูกหญ้าแฝกหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันกล้าเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำและจัดทำปุ๋ยหมักเพื่อปรับปรุงและบำรุงดินสี่ร้อยตัน
ในการปรับปรุงดินทั้งหมดสามร้อยแปดสิบหกไร่ อัตราการใช้ไว้ดอกเมื่อเทียบกับพื้นที่ใกล้เคียงในปี
สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติพบ
พศ สองร้อยห้าสิบสี่
กลุ่มเห็ดราและราทำลายแมลง
ข้อมูลเห็ดราและราแมลงจากพื้นที่เหมืองผาแดงและพื้นที่ใกล้เคียง
การนำประโยชน์จากจุลินทรีย์ประโยชน์ในพื้นที่หม่วงผาแดง
หนึ่งร้อยสามสิบตัวอย่าง ในจำนวนนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลกและได้ถูกตีพิมพ์ไปแล้วในวารสารทางวิชาการในระดับนานาชาติเจ็ดชนิด
ทำการเก็บรวบรวมตัวอย่างแมลงศัตรูพืชในการเกษตรซึ่งจะสามารถนำไปใช้เพลี้ยหอยกาแฟ
และตัวอย่างราแมลงมากกว่า สองร้อยตัวอย่าง
และ
ในจำนวนนี้มีแนวโน้มว่าจะมีรายงานราแมลงชนิดใหม่ของโลกเพิ่มเติมอีก
มอดเจาะผลกาแฟ
สาม ชนิด จากพื้นที่เหมืองผาแดง กรมป่าไม้จะทำโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตากเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการ ห้า อำเภอ สองร้อยยี่สิบหก หมู่บ้าน สมาชิก แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน พื้นที่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสาม ไร่ ผู้แทนคณะกรรมการโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติได้คัดเลือกนักเรียนที่มีความสนใจศึกษาด้านพฤกษศาสตร์และมอบทุนการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ ราย เพื่อเป็นกำลังใจในการช่วยกันอนุรักษ์และทำงานด้านเศรษฐศาสตร์ต่อไปในอนาคต โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่คณะทำงานที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาท
ก็รู้สึกชื่นชมที่ทุกๆคนตั้งใจในการทำงาน ด้านนี้ ถือว่าเป็นการ ที่ทุกคนตั้งใจจะรักษา ทรัพยากร และ ใน แง่ของ พืชพันธุ์พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์และสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติของทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ใน พื้นที่ เราที่เราจะต้อง รักษาไว้เพื่อให้ อยู่ต่อไปสืบไป
เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรียนบ้านกล้อทออำเภออุ้มผางซึ่งเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หกเป็นนักเรียนไปกลับและประจำมีนักเรียน หนึ่งพันห้าสิบสาม คนมีห้องเรียนสาขาหนึ่งแห่งคือห้องเรียนสาขาบ้านทีจอซีโดยดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริเพื่อให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและผลักดันให้สถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้สามารถถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการพัฒนาแก่ผู้ปกครองและชุมชนมีการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาพม่าเพิ่มจากภาษาอังกฤษเพื่อให้นำไปใช้ติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเนื่องจากโรงเรียนมีพื้นที่ติดต่อกับเมียนมากรมชลประทานเข้ามาวางแผนเตรียมก่อสร้างฝายพร้อมระบบส่งน้ำและถังเก็บน้ำสี่แห่งซึ่งจะช่วยให้โรงเรียนและชุมชนมีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอกิจกรรมห้องสมุดส่งเสริมให้อ่านหนังสือจากเรื่องที่สนใจและลงบันทึกการอ่านช่วยให้รู้จักการวิเคราะห์สามารถสรุปใจความสำคัญและมีมุมกิจกรรมอาทิมุมอาเซียนมุมหนังสือพระราชนิพนธ์และมุมสคสพระราชทานโครงการสวนเกษตรโรงเรียนบ้านกล้อทอมีการปลูกผักเลี้ยงไก่ไข่และปลาดุกเพื่อบริโภคและจำหน่ายส่งเสริมให้มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรมีทักษะความรู้ด้านอาชีพและด้านชีวิตสามารถประกอบอาชีพและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขโรงเรียนยังร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดจัดการศึกษาระบบทวิศึกษาประเภทวิชาพาณิชยกรรมบริหารธุรกิจสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเพื่อเพิ่มโอกาสและทางเลือกตามความถนัดปัจจุบันมีนักเรียนที่จบหลักสูตรหนึ่งร้อยสิบสองคนกำลังศึกษาอยู่ยี่สิบสี่คน นอกจากนี้มีโครงการผ้าพื้นเมืองเส้นทางแห่งผ้าวิถีปากาเกยอเพื่อสร้างพื้นฐานงานอาชีพสร้างรายได้ระหว่างเรียนและส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยชาวบ้านในชุมชนมาเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้การทอผ้าและย้อมสีผ้าจากไม้ธรรมชาติ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการเรียนปัจจุบันมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์แปดคนสำเร็จการศึกษาแล้วเก้าคนกลับมาเป็นครูที่โรงเรียนบ้านกล้อทอสี่คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งโดยวงโยธวาทิตชุมนุมดนตรีโรงเรียนบ้านกล้อทอ สหกรณ์นักเรียนจัดกิจกรรมออมทรัพย์กิจกรรมร้านค้าและพานักเรียนไปทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้อาทิสหกรณ์นิคมแม่สอดเพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับระบบสหกรณ์ของโรงเรียนสินค้าที่วางขายเป็นผลผลิตที่นักเรียนปลูกและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากชุมชนอาทิมะนาวพริกกล้วยฉาบ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมการดำเนินงานของหน่วยแพทย์พระราชทานคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาตรวจรักษามีผู้มารับบริการตรวจโรคหนึ่งร้อยเก้าสิบคนและทันตกรรมหนึ่งร้อยสามสิบคนส่วนใหญ่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนท่านผู้หญิงวิไลอมาตยกุลบ้านเปิงเคลิงอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หกมีนักเรียน หนึ่งพันสาม คนเป็นชาวปากากยอลาวเมียนมาและไทยมีนักเรียนบ้านไกลจากบ้านเลตองคุบ้านหม่องกัวบ้านลุยเกิดเลอตอ พักที่โรงเรียน เก้าสิบสาม คนมีห้องเรียนสาขาบ้านกุยเลอตอหนึ่งแห่งมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสองคนรับราชการเป็นครูที่โรงเรียนหนึ่งคนและกำลังศึกษาอยู่ สิบสาม คนโรงเรียนได้จัดกิจกรรมฝึกวิชาชีพอาทิทำภาชนะจากกาบหมากเนื่องจากมีต้นหมากจำนวนมากซึ่งนำมาทำเป็นภาชนะได้ดีสะอาดลดการใช้โฟมลดโลกร้อนโดยจัดตั้งเป็นชุมนุมกาบหมากกู้โลกซึ่งก่อนการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เคยขายได้เป็นจำนวนมากและได้หยุดทำไปโดยกลับมาเริ่มทำใหม่ในปีนี้กิจกรรมบาริสต้าน้อยนำเมล็ดกาแฟโรบัสต้าที่ปลูกโดยคนรุ่นใหม่ในหมู่บ้านมาเปิดร้านกาแฟในโรงเรียนให้นักเรียนดำเนินการเองทุกอย่างเช่นการบริหารจัดการร้านเรียนรู้การชงกาแฟการทำบัญชีมีครูให้คำแนะนำซึ่งช่วยให้มีรายได้ระหว่างเรียน ชุมนุมแม่ใส่สร้างอาชีพได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิอมาตยกุลถ่ายทอดความรู้ทักษะงานช่างคอนกรีตเช่นการทำแผ่นพิมพ์ลายคอนกรีตแผ่นพื้นทางเท้าต่อไม้ประดิษฐ์ซึ่งเป็นงานที่ขาดแคลนแรงงานสามารถนำไปต่อยอดหารายได้ระหว่างเรียนหรือทำเป็นอาชีพได้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเนื่องจากมีพื้นที่ทำการเกษตรน้อยจึงจัดทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่เช่นการปลูกผักบนแคร่ปลูกผักในตะกร้าผักไฮโดรโปนิกเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ซึ่งสามารถนำไปประกอบอาชีพได้นอกจากนี้ยังเปิดสอนในแผนกศิลปภาษาและทวิศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์แต่ยังไม่มีแผนกวิทย์คณิตเนื่องจากขาดแคลนครูผู้สอน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนักเรียนอนุบาลเล่านิทานประกอบการแสดงเรื่องช้างน้อยไม่อยากเป็นช้างการท่องอาขยานจากบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเรื่องบิดาของนักเรียนห้องปอไก่ซึ่งตั้งขึ้นสำหรับนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มีครูพิเศษจัดกิจกรรมฝึกอ่านเขียนเพิ่มเติมเพื่อให้อ่านเขียนได้และการแสดงดนตรีสากลเพลงต้นไม้ของพ่อ จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธมีผู้มารับการตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน ตรวจรักษาฟัน สี่สิบแปด คน โรคที่พบมากคือกล้ามเนื้อและกระดูกและโรคเหงือกและฟันโดยได้พระราชทานค่าเดินทางไปพบแพทย์และส่งเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ บ้านเปิงเครื่องมีประชากร เก้าร้อยแปดสิบ ครัวเรือน สี่พันสามร้อยสิบสี่ คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธประกอบอาชีพเกษตรกรรมค้าขายรับจ้างรายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปี
เวลา เจ็ดนาฬิกาหกนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบให้กับสุนัขเพื่อไม่ให้รู้สึกเจ็บปวดขณะเข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคและทำหมันร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดให้กับสุนัขของประชาชนสองตัวสุนัขชื่อรินเซ่พันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดอายุเพศเมีย เพศเมียอายุ สี่ ปี สี่ เดือน เข้ารับการผ่าตัดทำหมันและสุนัขชื่อยามอง พันลาบราดอร์เพศผู้อายุ เก้า ปี สอง เดือน เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่ขาหน้าขวา และตัดต่อมน้ำเหลือง โดยใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบ พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิด เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยตลอดระยะเวลาการผ่าตัด ด้วยพระปรีชาสามารถและความเชี่ยวชาญ ด้านวิสัญญีสัตวแพทย์ และทรงห่วงใยสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคน ตลอดจนสัตว์ป่วยอนาถาให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างทั่วถึง เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเสด็จไปในการพระราชทานน้ำอาบศพนายเสกศักดิ์ไทยวัฒน์ ณ ศาลาร้อยปี วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม นายเสกศักดิ์ไทยวัฒน์เป็นบุตรของพันตำรวจเอกอดิศักดิ์และหม่อมหลวงอามจิตไทยวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะบริหารธุรกิจ และปริญญาโทจากคณะการจัดการอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยมิดเดิลเทนเนสซีสเตทสหรัฐอเมริกา เข้าทำงานครั้งแรกที่บริษัทสายยูเนียนจำกัดมหาชน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ต่อมาเข้าทำงานที่บริษัทสยามโซเวนต์จำกัด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทเอเชียแปซิฟิกปิโตรเคมีคอลจำกัด นายเสกศักดิ์ไทยวัฒน์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุตรหลานและวงตระกูล ได้ชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงเยาวนาถไทยวัฒน์ สกุลเดิมบุญนาคมีบุตรหนึ่งคน นายเสกศักดิ์ไทยวัฒน์ถึงแก่กรรมด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี
เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับรองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลักนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนิสิตนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มีผลการเรียนดีและสอบได้เป็นที่หนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบสาม คนเข้ารับเหรียญรางวัลเรียนดีของกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระเทพวชิรญาณกวีซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระราชญาณกวีเป็นพระเทพวชิรญาณกวีปรีชาธรรมสาธกตรีปิฎกบัณฑิตยติคณิสรปวรสังฆรามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปคือพระครูปลัดหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่งและพระครูวินัยทรหนึ่ง ส่วนที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตร ไปถวายแด่พระเทพวชิรสารบัณฑิต ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระราชวชิรสารบัณฑิตเป็นพระเทพวชิรสารบัณฑิตปริยกิจสุพิธานไพศาลพัฒนาธุราธรมหาคณิสรปวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปคือพระครูปลัดหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่งและพระครูวินัยทรหนึ่ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สมาชิกโทมหมัดหะยีสาและสมาชิกโทเจเรนิลวัฒน์ที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนบ้านโพลงกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบริเวณถนนสายเทศบาลปะลุรูบ้านโพลงหมู่ที่ห้าตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก และที่จังหวัดยะลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมูฮัมหมัดสารติพิมุกรองผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สมาชิกเอกประสิทธิ์พรหมช่ำที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันโดยเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สมาชิกเอกประสิทธิ์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายสุรพิษกิรติบุตรรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังเมรุวัดโสมนัสวิหารในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลโทศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์บุญเติมแสงดิตซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคพาร์กินสันเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ หกสิบแปด ปี พลโทศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์บุญเติมแสงดิตเป็นบุตรของนายโชติและนางแพรวแสงดิตเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สำเร็จการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้ารุ่นที่หนึ่งปริญญาโทคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและคณะพุทธศาสตร์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและปริญญาเอกสาขาสุขภาพระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเข้ารับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งนายแพทย์หมวดเสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรีต่อมาได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิผู้อำนวยการกองเวชกรรมป้องกันกรมแพทย์ทหารบกผู้อำนวยการกองธนาคารเลือดสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าและเป็นอาจารย์พิเศษวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกมีผลงานโดดเด่นทั้งการวิจัยการค้นคว้าและการพัฒนากำลังพลของกองทัพไทยรวมถึงผู้ก่อตั้งภาควิชาแพทย์ประจำบ้านโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและเขียนหนังสือส่งเสริมสุขภาพได้รับรางวัลทรงเกียรติหลายสาขาเช่นรางวัลคนดีสีแพทย์ทหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสมาคมแพทย์ทหารแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับแพทย์หญิงไพรัตน์แสงดิตมีบุตรสองคน